ต้นไม้เขียวงามแท้วะ
สวัสดีค่ะ ที่ถ่ายให้ชมอยู่นี่ก็คือวัดสังกัดนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เป็นวัด
ถ่ายให้ชมความงามค่ะ
เป็นวัดที่เทศกาลออกพรรษานะคะ พระคุณเจ้าจะเดินลงมารับบาตรจากด้านบนนะคะ จะมีประชาชนชาวจังหวัดอุทัยและข้างเคียงเนี่ยมาร่วมใส่บาตรกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
บริเวณนี้นะคะ ที่เราถ่ายให้ชมอยู่นี่ก็คือบันไดขึ้นไป
วัดข้างบนบนดก
ด้านบนนะคะ มณฑปด้านบนนะคะ ช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะ พระคุณเจ้าท่านจะเดินลงมานะคะ เดินลงมารับบาตรรับบิณฑบาตนะคะ เหมือนท่านเดินลงมาจากสวงสวรรค์นะคะ ลงมารับบาตรนะคะ ตักบาตรเทโวนะคะ ช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะ ตรงนี้จะงดงามมากเลยนะคะ ถ่ายให้ชมนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งซึ่ง
เราจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งนะคะ
รถขึ้นได้ ด้านบน
ด้านบนนะคะ จะพาไปชมอีกด้านหนึ่งนะคะ
เมืองอุทัย เมืองอุทัย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถ่ายให้ชมวิวที่เมืองอุทัยธานีนะคะ เราอยู่ด้านบนวัดสังกัดรัตนคีรีนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
แม่น้ำสแกกรังนี่ไหน
มีแม่น้ำสแกกังด้วยนะคะ เห็นวิวแม่น้ำสแกกังด้วยนะคะ นี่คือวิวของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เราถ่ายอยู่ด้านบนวัดสังกัดรัตนคีรีนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราถ่ายอยู่ด้านล่างของวัดสังกัดรัตนคีรีนะคะ ตอนนี้อยู่ด้านบนแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พาชมความงามนะคะ พาชมความงาม แม่น้ำสแกกังนะคะ ที่เราขยายให้ดูนะคะ ขยายภาพให้ดูนะคะ มีแม่น้ำสแกกังด้วยนะคะ
แม่น้ำจะไหลผ่านตัวจังหวัด
แม่น้ำไหลผ่านตัวจังหวัดเลยนะคะ
วันนี้ไม่ได้พาไปเลาะแม่น้ำ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
เห็นแม่น้ำ
สวยงามมากค่ะ
โค้งมาทางนี้ ถ้าโค้งไปทางนู้นไปทางวัดอะไรแม่น้ำ
อืม
สวยมากเลยนะ
สวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ยเนี่ยเหมือนแบบนี้เลยเนี่ยบ้านใหญ่ภูเขาล้อภูเขาหมดเลยเนี่ย
ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ปลายฝนต้นหนาวก็จะธรรมชาติสวยสุดๆเลยค่ะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ